เย้ กลับเข้าสู่รายการ OIC Mini Kitchen นะครับ The Star Party อ้าว ยังไงครับ สี่คนนี้
ครับ
เมื่อกี้นี้เพื่อนๆเขาทำข้าวผัดอยู่ยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
หอมมาก ยังไม่เสร็จได้ไงครับนั่นไหม้แล้วครับนั่น
เสร็จ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไม่ใช่ ไอ้ไม่นี่ไม่ใช่ข้าวผัดเกตใช่ไหมครับ
ไฟแรงไปใช่ไหม
ของทีมผมเสร็จแล้วครับนี่
ฤทธิ์นายร้ายกาจมาก
เดี๋ยวเฮ้ยพี่ครับ อันนี้พี่เอาสากกระเบือมาด้วยทำไมครับ
ของทีมผมนี่
อ่ะ
สำหรับคนสำหรับคนชอบผัก
นี่
ใช่ครับนี่เพื่อฤทธิ์โดยเฉพาะเลยนะฮะ
จะบอก จะบอกว่าสี่คนที่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะครับ
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ ไม่ได้ต่างกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
จะไม่คิดเอาลากออกเลยใช่ไหม
ครับ
นี่นี่ข้าวผัดที่ไหนฮะแตงกวามาเป็นลูกเลยครับนะฮะ
เออ เพื่อวิตามินครับ
ดินยังติดอยู่เลยนี่
ไอ้แตงกวานี่ไม่เท่าไหร่มันกินทั้งเปลือกได้ไงแต่นี่ฮะ
มะนาว มะนาว
มะนาวครับ
นี่ครับเดอะสตาร์เขาต้องใช้
วิตามินของมะนาวอยู่ที่เปลือกครับ
อ่า
ใช่เขาต้องใช้เสียงไงพี่พุทธเวลาร้องเพลงต้องกินเปลือกมะนาว
โอเค เมื่อกี้สี่คนใครทำอ๋อคนที่ใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วป้อนคนที่ไม่ได้ทำครับเอ
ได้เลยครับโอ้
อ่า
อ
เอาแล้ว
หนึ่งสองสามเอากิน
โอ้โห
อาม
ไม่
อ่ะ
อ่ะลองกินดูลองกินดู
กล้ากินเองไหมครับเนี่ยครับ
เออ
เออถ้าเกิดว่าอร่อยก็เป็นเพราะว่าเกรซค่ะ
เป็นไงครับพูดถึงรสชาตินิดนึงฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่อร่อยก็พี่เก่งค่ะ
ขอน้ำหน่อยนะฮะ
โยนกันอย่างนี้เลยนะฮะ
สงสัยจะเค็มเกินไป
อร่อยครับ อร่อย
มาครับผมเชื่อว่าแฟนๆที่นั่งอยู่นะฮะยังไงก็อยากลองทานฝีมือเดอะสตาร์อยู่แล้ว
ไม่เค็ม ครับผม เดี๋ยวเราให้เขาชิมกันไปเองก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปถามกันหลังไมค์ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหนึ่งรางวัลสุดพิเศษนะครับมาฝากแฟนคลับที่นั่งอยู่นี้เกือบเจ็ดสิบชีวิตด้วย
ครับ ใช่ ครับ ถูกครับ
ครับ
นั่นก็คือ
โอ ไอ ซี Lucky Star ดาวนำโชคนั่นเองนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอเวลาในการแบบว่าหาดาวกันก่อนดีกว่านะครับ
ครับพี่พศ
มีหนึ่ง เอ็ม วี มาให้ดูคั่นเวลากันก่อนด้วย
ใช่ครับความคิดถึงไม่พึ่งปาฏิหาริย์จากพี่ๆวงแพนเค้กครับ
เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะจ๊ะ และแล้ว และแล้วตอนนี้ครับผมจะโดนเดอะสตาร์ถอนหงอกแล้วครับ เดี๋ยว ผู้ชม ถ่ายรูปครอบครัวกับเดอะสตาร์ทั้งแปดคนนะครับ เฮ้ยเอาไปเล่นบ้านไหม เอาใครพอขอหนึ่งคนดีกว่านะครับมาเป็นตัวนำโชคสอยดาวต้นไม้นี่เลยครับส่งใครมาดีครับ
ให้กับคนนี้ดีกว่าครับ
ตัวนำโชค
ทำไมทำไมตัวนำโชคต้องเป็นฤทธิ์ครับ
อ่า
ฤทธิ์ครับฤทธิ์กระโดดคาบเอานะครับ
ลิศเดี๋ยวส่งลิศมาจะสอยดาวถึงไหมเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ สีอะไรสีอะไร สอยเลยเอ้ยชื่ออะไรอ่านด้วยครับ และแล้วผู้โชคดีนะครับที่จะได้เป็นครอบครัวของเดอะสตาร์ ไม่ใช่ครับลิศครับ อันนี้ออกแนวโรคจิตนะครับเนี่ย พกติดตัวตลอดเวลา
อ่านว่า รินรดา อ้อมครับ รินรดา
อ้อมครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่ะเดิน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 ไปรับน้องอ้อมหน่อยนะครับน้องอ้อมเสียใจด้วยนะครับที่ต้องออกจากบ้านนะครับอ๋อไม่ใช่เหรอ โอเคโอเคมามามา วันนี้ ลิศเอาเอาแตงกวาของลิศขึ้นไปก่อน เรามีสายสะพายด้วยโตโน่คล้องให้หน่อยครับ เออ นั่งเลยนั่งเลย ถ่ายรูปนะครับ
ถือแตง
สุดยอดมากเลยเดียวนะครับยินดีด้วยเอารูปไปนะครับผมนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับสองหนุ่มไกด์กับน้านะครับมีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมทางบ้านทางด้านนู้นเลยครับ
อ่า ขอบคุณมากนะครับพี่พุทธแต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นพี่พุทธนั่งนะฮะ
ครับ
ถูกต้องฮะ
เอาทั้งแปดคนนะครับลุมตัวเดียวเลย
ครับผม
นี่เลยนะฮะที่ว่าบรรจงในการทำมาก
โอ้โหใช้เวลาการทำนี่นานมากๆเลย
ใช่ครับเมื่อเช้านี้เองนะฮะ
ฮะ
ยอดมากๆครับตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อตัวนี้นะครับง่ายๆนะครับ
ครับ
ไปตอบคำถามของเราใน โอ ไอ ซี ที่เฟซบุ๊ก
ใน Facebook
ดอท คอมสแลช โอ ไอ ซี คลับ นะครับ
ครับผม
คำถามที่ว่าถ้าเดอะสตาร์หกนะครับ ทั้ง แปด คนเนี่ยจะเรียกเป็นแก๊งอ่ะจะเป็นแก๊งอะไร
แปดเพชฌฆาตหน้าหยิก
แปดเพชรชาติหน้าหยกอะไรอย่างนี้เออไปตอบกันได้นะครับ
อ่า อะไรแบบนี้
น้องๆแฟนคลับในสตูดิโอนะฮะ
ครับผม
ก็ไปตอบได้นะครับนี่เสื้อนี้รออยู่นะครับผม
ถูกต้องฮะอ่ะ ครับผมอ่ะแต่ตอนนี้นะฮะเราให้โชคคนรักเดอะสตาร์ไปแล้วครับผม
ใช่ครับ ผมก็มีโชคมาฝากผู้หญิงผมยาวนะฮะผู้หญิงรักผมเหมือนกันนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่มั่นใจเรื่องผมเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะงานนี้นะครับ
ครับผม
เปิดโอกาสให้คุณนะครับ ไปเที่ยวไกลถึงกรุงโตเกียวนะครับกับสาวน้ำชาด้วย
ถูกต้องฮะ ครับ
กับงานนี้นะครับ Essential Damage Care Tokyo Girl Collection ครับ
ครับผมกับสาวๆนะฮะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีปลายผมนะฮะที่สวยวิ้งสวยว้าวเออแบบว่าเป็นผมสุขภาพดีนะฮะเรียกได้ว่าไปเกาะติดขอบรันเวย์เลย
ครับ ใช่ครับ
ไปดูเรียกได้ว่าเป็นการเดินแฟชั่นระดับโลกอะครับพี่นะที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โหโอกาสดูได้ไม่ไม่ไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายเลยเออ
ไม่ง่ายเออ
เดี๋ยวไปดูแฟชั่นอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะคุณจะมีโอกาสไปเที่ยวนะฮะ
ครับผม
ไปถ่ายรูป ไปกิน ไปดื่ม
ครับ
ที่สำคัญนะครับ ยังพาคุณไปช้อปปิ้งในย่านสุดฮิตของญี่ปุ่นด้วยโอ้โห
ถูกต้องครับผม
ใครอยากร่วมโครงการนี้นะครับไม่ยากเลยนะฮะ
ทำไงฮะ ครับ
ถ่ายรูปปลายผมของคุณฮะสิบห้าเซนติเมตรนะครับพร้อมแนบใบเสร็จของ
ครับ
Essential Damage Care มาด้วยนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ครับผมอ่าส่วนจะใครนะฮะที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูได้นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ที วี ดอท คอม นะครับผมหรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท สไตลิสต์คาวาอี้ ดอท คอม นะครับผม
ครับผมอยากเป็นหนึ่งในสิบห้าสาวห้ามพลาดนะครับ เร็วๆเลยนะฮะ นี่เลยนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม
ครับผมอ่าส่วนตอนนี้นะฮะเราก็มีอีกหนึ่งนักร้องสาวเกิร์ลแก๊งเขาเรียกว่าเป็นกรุ๊ปสิใช่ไหมเป็นแก๊ง
ครับไกด์ ใช่เป็น girl gang
ครับผมมาให้รู้จักกันนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกลับมาฟังเพลงสดๆกับเดอะสตาร์ทั้งแปดคนกันครับพร้อมไหมครับ
ครับพร้อมไหมครับ สวัสดีครับ